สำหรับใครที่มีอาการเหนื่อยง่าย แฮงค์หนัก แน่นท้อง ปวดชายโครงขวา หรือรู้ว่าตัวเองดื่มบ่อยพักผ่อนน้อย วันนี้ผมลิฟสุพจน์มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำครับ สวัสดีครับ ผมลิฟสุพจน์นะครับ ผมเคยมีอาการแน่นท้อง ปวดชายโครงขวา เวียนหัวบ่อย หลังโชว์คอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยแค่ดื่มกับทีมงานเบาๆนะครับ แต่อาการแฮงค์เนี่ยหนักมากเลย ปวดหัวเวียนหัว ตื่นเช้ามาไม่สดชื่นครับ แถมอ่อนเพลียทั้งวัน แล้วชีวิตผมทุกวันนี้นะครับก็คือการเล่นคอนเสิร์ตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ โชว์แต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะมากครับ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้ง entertain สุขภาพของเราเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว ยิ่งเห็นคนรอบตัวเนี่ยป่วยเป็นโรคตับแข็ง บางคนก็เป็นมะเร็งตับ โอ้โห มันก็รู้สึกกลัวนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจดูแลตัวเองมากขึ้น ทั้งการนอน การกิน แล้วก็เลือกตัวช่วยที่ไว้ใจได้ อย่าง เบต้าลีฟโปรพลัส ครับ เป็นตัวช่วยที่ไม่ใช่แค่บำรุงนะครับ แต่เป็นการป้องกันตับของเราไม่ให้เสื่อมลงเรื่อยๆ ผลที่ได้ก็คือนะครับ อาการที่ผมเป็นมันรู้สึกดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย สดชื่นขึ้น ทำงานได้เต็มที่ไม่เพลียไม่แฮงค์โชว์คอนเสิร์ตได้เต็มที่มากขึ้น ใครที่กำลังเจออาการแบบผมนะครับ อย่าคิดว่าแค่นี้ไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคตับก็ได้นะครับ อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา ใครที่เริ่มมีอาการพวกนี้ เริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ด้วย เบต้าลีฟโปรพลัส ครับ สำหรับใครที่สนใจ เบต้าลีฟโปรพลัส สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล และคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณครับ ผมลิฟสุพจน์เลือก เบต้าลีฟโปรพลัส ครับ